สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งก็จะพามาชมในส่วนของตัวรถสี่ประตูแคปโฟคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมว่าเขามีอุปกรณ์ออปชั่นอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยต้องสนใจนะคะ จับจองเป็นเจ้าของ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ซึ่งให้แสงสว่างนะคะ ที่มองเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่ระยะไกลนะคะ สามารถที่จะปรับระดับสูงต่ำได้ถึง สี่ ระดับนะคะ ซึ่งก็คือว่าทำให้ไฟเนี่ยไม่ไปแยงตากับรถที่ขับสวนทางมาช่วยลดอุบัติเหตุให้เราได้ด้วยนะคะ ด้านล่างของเขานะคะ ก็จะมากับไฟเลี้ยวนะคะ และก็มีไฟตัดหมอกให้เราด้วยนะคะ เวลาที่ฝนตกนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดให้ความสว่างชัดเจนให้กับเราได้นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ให้ความสวยงามดุดันเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อของเขานะคะ มีขนาดซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้า ทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ยางนะคะ เป็นยางบริดจสโตนนะคะ ซึ่งลายตัวนี้นะคะ ลายล้อของเขานะคะ เป็นลายเดิมนะคะ มาจากโรงงานนะคะ เป็นแบบทูโทนนะคะ ให้ความสวยงามหรูหราอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าท่านใดนะคะ อยากที่จะเปลี่ยนลายล้อแม็กก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละท่านนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างของตัวรถของเขานะคะ ก็จะออกแบบเส้นสายนะคะ ให้มีความสวยงามนะคะ แล้วก็ ออกแบบโดยยึดหลักนะคะของ การลู่ลมนะคะ ทำให้รถของเราเนี่ยมีความประหยัดน้ำมันนั่นเองค่ะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ก็เป็นแบบ แอล อี ดี อยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ เพิ่มความโดดเด่นสะดุดตาให้แก่ผู้ที่ใช้งานรถนะคะ บนท้องถนนร่วมกันกับเรานะคะ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับเราด้วยนะคะ เวลาที่เปิดเขาก็จะเห็นเราได้ตั้งแต่ระยะไกลเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ รุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือคันนี้เป็นสีขาวก็จะเป็นสีขาวนะคะ แต่เราเพิ่มความหรูหราให้กับรถนะคะ โดยการใส่ที่ครอบมือจับให้นั่นเองค่ะ แล้วก็เจ้าตัวสีประตูนะคะ คานเขาก็จะเป็นสีดำตรงนี้นะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้รถของเราเนี่ยดูมีความกว้างนะคะ เห็นไหมคะ พอติดฟิล์มไปแล้วก็ดำหมดเลยนะคะ และไฟท้ายของเขานะคะก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ คุณลูกค้ารถเกรดนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ มือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับกล้องนะคะแบบ built-in ค่ะ ให้ความสวยงามและก็เสริมความปลอดภัยให้เวลาที่เราขับขี่เวลาที่เราถอยเข้าซองต่างๆนะคะ นี่ค่ะตัวกล้องนะคะ built-in มาเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีกันชนท้ายนะคะ เอาไว้ให้เรานะคะเหยียบขึ้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าสายซิ่งนะคะ ก็สามารถที่จะถอดออกได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ถอดออกแต่งซิ่งได้เลยนะคะสำหรับสายซิ่งค่ะ ช่วงล่างนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้นนะคะ คอยสปริงและเหล็กกันโคลงพร้อมโช้คอัพแก๊สนะคะ ด้านหลังจะเป็นแหนบนะคะ พร้อมด้วยโช้คอัพแก๊สนะคะ ซึ่งแหนบก็มี สามตัวนะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นล้อเหล็กนะคะ ตัวยางอะไหล่นะคะ มีเสริมให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ เช็คดูได้เวลาที่ออกรถไปนะคะ ก็จะมียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ ต้องบอกไว้เลยนะคะว่ารถรุ่นนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยของเขานะคะ ใส่มาแบบจุกๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ค่ะ เพิ่มแรงเบรก บี เอ นะคะ แล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวนะคะ ระบบล้อหมุนฟรีค่ะ ขึ้นทางลาดชัน ลงทางลาดชันก็คือมีมาหมดในรุ่นนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าออปชั่นความปลอดภัยแบบจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ ออกรถอีซูซุมั่นใจแน่นอนในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับภายในของรถรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาลูกค้าไปชมในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้นะคะหนึ่งก็พาลูกค้าชมภายนอกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปล้างรถเตรียมรถให้คุณลูกค้าที่จะส่งมอบวันพรุ่งนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาชมเพิ่มเติมอีกค่ะ ยังไงฝากติดตามในส่วนของกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะ มือใหม่หัดรีวิวนะคะ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ มีรถรุ่นไหนก็เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูเพิ่มเติมนะคะ ถ้ายังไงก็สนใจรถอีซูซุนะคะ สอบถามหนึ่งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แอดไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้ค่ะ ตั้งงบประมาณไว้เท่าไหนก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะเข้ามาชมรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันบุรีรัมย์ของเรานั่นเองค่ะ ถ้ายังไงก็คลิปนี้หนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ